งานนี้เรียกได้ว่าทำเอาน้องฟอร์ดของเรานะคะตื่นเต้นหนักมากกันเลยแหละค่ะที่จะได้เจอแพรรี่นะคะในวันแห่งความรักซึ่งก็คือวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นี่แหละคุณผู้ชมโดยต้องบอกแหละนะคะว่าหากใครเองที่ได้ติดตามนะคะเรื่องราวข่าวสารของคู่น้องฟอร์ดนะคะกับแพรรี่ไพรวัลย์ตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนนะคะก็เป็นที่จับตามองจากแฟนๆหนักมากลุ้นให้พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยกลับมา return กันและในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะวันวาเลนไทน์ทั้งสองคนก็มีนัดเจอกันนั่นเองค่ะโดยนะคะทางด้านน้องฟอร์ดของเราคุณผู้ชมเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์รูปภาพนะคะซึ่งก็คือรูปที่เราขึ้นมาบนหน้าจอนี่แหละคุณผู้ชมเป็นภาพที่เจ้าตัวนะคะยิ้มแบบเห็นได้ชัดว่ามีความสุขเอามากๆนะคะนี่เป็นเพียงแค่มุมข้างเท่านั้นนะคะเนี่ยคุณผู้ชมพร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นนะคะใส่เอาไว้บอกนะคะว่าจะต้องโสดวันสุดท้ายแล้วหรอนะคะเศร้าจังแม้ว่าแต่ว่าน้องฟอร์ดค่ะอันนี้เนี่ยคือเศร้าจริงๆใช่ไหมคะเนี่ยหรือว่าเป็นการขิงให้แฟนคลับได้รับทราบเท่านั้นนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะคุณผู้ชมมาที่ทางด้านฝั่งของแพรรี่ไพรวัลย์กันบ้างนะคะเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้น้องฟอร์ดเหมือนกันแหละคุณผู้ชมอ่าในเมื่อน้องฟอร์ดโพสต์แบบนั้นแล้วนะคะแพรรี่ของเราค่ะก็ออกมาโพสต์รูปภาพนะคะที่มีการเซลฟงเซลฟี่นะคะหน้ากระจกนี่แหละคุณผู้ชมรูปนี้เลยนะคะพร้อมกับนะคะเขียนแคปชั่นค่ะที่บอกว่าจะต้องโสดวันสุดท้ายแล้วเหรอเศร้าจังนะคะโอ้โหคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าแคปชั่นของทั้งสองคนคือสูสีกันเอามากๆนะคะว่าแต่ว่านี่ก็คือเป็นการเศร้าจริงๆใช่ไหมคะเนี่ยแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตและคุณผู้ชมที่ติดตามนะคะคู่ของแพรรี่กับน้องฟอร์ดค่ะเมื่อเห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายนะคะบางก็บอกนะคะว่าเอ๊ะขายปลาเก่งแล้วยังขายขิงเก่งด้วยนะคะแปลว่าพรุ่งนี้มีแฟนแล้วยินดีด้วยค่ะอือหือแซบครับปลาอินทรีแซบมากนะคะแล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์นะคะจากแฟนๆคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะน้องฟอร์ดเองก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะใต้โพสต์ของแพรรี่ด้วยเหมือนกันซึ่งก็เป็นอีโมจินะคะที่เราขึ้นมาบนหน้าจอนี้แหละคุณผู้ชมและแพรรี่ไพรวัลย์ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับนะคะเป็นอีโมจิด้วยเหมือนกันท่ามกลางแฟนๆนะคะแห่เข้ามากดไลค์รัวๆให้กับคอมเมนต์ดังกล่าวของทั้งสองคนค่ะคุณผู้ชมคะอาทีนี้ค่ะยังไม่จบคุณผู้ชมคะ นอกจากนี้เองนะคะทางด้านของน้องฟอร์ดเนี่ยเจ้าตัวยังมีการออกมาโพสต์รูปภาพนะคะที่เจ้าตัวยืนถือชุดนอนอยู่ที่เราขึ้นมาบนหน้าจอนี่แหละคุณผู้ชมพร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นสั้นๆนะคะที่บอกว่าชุดนอนไม่ได้นอนนั่นเองค่ะโอ้โหเรียกได้ว่างานนี้ต่างคนต่างขิงกันเอามากๆนะคะสำหรับน้องฟอร์ดและแพรรี่ไพรวัลย์ก็เอาเป็นว่าแหละคุณผู้ชมทั้งสองคนเนี่ยจะมีข่าวดีนะคะออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้รับทราบกันไหมหลังจากนี้อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งค่ะ